สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับแน่นอนว่าผมต้องมีเรื่องราวเคล็ดลับเทคนิคเกี่ยวกับเรื่องรักเรื่องบนเตียงมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นปัญหาที่ถูกถามถึงมาเยอะทั้งใน ไลน์ แอดที่ผมไว้ตอบปัญหาทางเพศแล้วก็ในกลุ่มลับของสาวๆที่ชื่อว่า Secret Room Plus เนี่ยนะครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่าคู่รักควรดูหนังผู้ใหญ่หรือไม่นะฮะหนังผู้ใหญ่หนังสิบแปดบวกหนัง X หรืออะไรก็ตามแล้วแต่ว่าใครจะเรียกเนี่ยนะครับผู้หญิงหลายคนและผู้ชายด้วยนะฮะสงสัยแล้วก็ถามมาว่าจำเป็นไหมที่จะต้องดูเวลามีบทรักกันเวลามีเพศสัมพันธ์หรือทำการบ้านกันเนี่ยมันช่วยให้ประโยชน์หรือให้โทษมากกว่ากันนะครับวันนี้ผมก็เลยเอาประสบการณ์ที่ผมเรียนรู้มาทั้งชีวิตเนี่ยมาตอบข้อข้องใจให้สาวๆว่าจริงๆแล้วนะครับไอ้หนังผู้ใหญ่เนี่ยนะฮะมันให้ทั้งคุณและโทษนะครับอยู่ที่ว่าเราเลือกดูตอนไหนแล้วก็อยู่ที่ว่าเราดูบ่อยแค่ไหนด้วยแล้วก็ประเภทชนิดของมันด้วยนะครับบางประเภทดูไปมากๆก็เป็นอันตรายนะครับเพราะมันจะเกิดภาพจำหรือเกิดพฤติกรรมอยากเลียนแบบซึ่งมันก็ไม่ควรดูนะครับยกตัวอย่างเช่นไอ้พวกหนังผู้ใหญ่ที่มันใช้ความรุนแรงนะฮะใช้ความรุนแรงมีความซาดิสใช้ของแปลกปลอมของมีคมของอันตรายพวกอย่างเงี้ยไม่ควรดูมากๆนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวบางทีมันทำให้เราอยากลองแบบนั้นอีกแบบหนึ่งคือพวกที่แบบว่ามีเพศสัมพันธ์เป็นหมู่คณะพวกนี้ก็ไม่ดีนะฮะไอ้ประเภทพวกเนี้ยส่วนใหญ่ผู้ชายอ่ะถ้าดูบ่อยๆดูเป็นประจำนะครับแล้วจะเกิดพฤติกรรมที่อยากลองอยากเลียนแบบอยากมี threesome อยาก swinging อยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับผมผมไม่แนะนำเลยไอ้การที่มีเพศสัมพันธ์มากกว่าสองคนขึ้นไปไม่ใช่แค่คู่รักเราเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ปลอดภัยเสี่ยงต่อการติดโรคเสี่ยงต่อภัยสังคมต่างๆแบล็กเมย์หรืออะไรต่างๆนะครับเสื่อมศีลธรรมด้วยนะฮะไอ้เรื่องแบบนี้ไม่ควรทำนะครับถ้าอยากดูจริงๆเนี่ยคือคือเป็นควรจะเป็นเป็นหนังผู้ใหญ่ชนิดที่ปกติดีกว่านะฮะปกติคนสองคนนะครับมันห้ามกันไม่ได้หรอกเรื่องแบบนี้แต่ว่าให้เลือกสรรนิดนึงสำหรับคู่รักนะครับและประโยชน์ของมันมีนิดเดียวนะฮะสำหรับอย่างอย่างตัวผมเนี่ยสำหรับคู่รักที่อยู่กันมานานๆบางทีขาดแรงบันดาลใจนะครับเริ่มเบื่อเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย คู่ของเราเนี่ยมันไม่มีอะไรแปลกใหม่แล้วบางทีการดูสิ่งพวกนี้มันเหมือนมันช่วยกระตุ้นได้เป็นครั้งคราวนะครับไม่แนะนำให้ทำทุกครั้งเอาเปิดดูทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์นะอันนี้อาจจะเปิดดูได้ถ้าสามีภรรยาที่อยู่กันมาแบบสิบ ยี่สิบปีแล้วเบื่อกันแล้วหรือบางคนห้าปีเริ่มเบื่อกันแล้วเนี่ยเปิดดูบิวนิดนึงนะครับเสร็จแล้วปิดนะครับปิดแล้วค่อยย้ายไปทำกิจกรรมหรืออะไรก็ว่าไปนะฮะไม่ควรเปิดแช่ไว้ขณะทำกิจกรรมนะครับเพราะมันจะทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยนะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยติดนะฮะเสพติดหนังประเภทนี้ได้และต่อไปเนี่ยถ้าไม่ดูก็จะไม่มีอารมณ์หรือถ้าไม่ดูก็จะไม่ตื่นเต้นนะครับดังนั้นควรเลือกมามาใช้เป็นตัวสร้างความตื่นเต้นให้กับคู่รักหรือลีลารักในบางครั้งคราวนะฮะแล้วก็ คำแนะนำของผมที่เมื่อกี้บอกไปว่าดูเสร็จแล้วปิดแล้วค่อยไปมีกิจกรรมนะครับอย่าดูระหว่างมีกิจกรรมนะครับผู้ชายเนี่ยจะเป็นบ่อยเท่าที่ผมเรียนรู้มาจากประสบการณ์ชีวิตตัวเองด้วยแล้วก็เพื่อนๆเล่าให้ฟังด้วยบางทีมีอะไรกับแฟนเนี่ยแต่สายตาเนี่ยดูแต่อยู่ภาพในจอหนังโป๊นะฮะแล้วมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเสียความรู้สึกและทำบ่อยๆมันก็ติดติดติดมันเลยกลายเป็นว่าการมีเพศสัมพันธ์ของสามีภรรยาเนี่ยไม่โฟกัสซึ่งกันและกันไม่ให้เกียรติกันและกันกลายเป็นว่ามีอะไรกันอยู่บางทีผู้หญิงก็มัวแต่ไปดูในจอหรือผู้ชายมัวแต่ไปดูในจอไม่ได้สนใจคู่ของตัวเองเกิดปัญหาได้ในอนาคตเหมือนกันนะฮะดังนั้นมันไม่ได้ว่ามีประโยชน์ที่ว่าช่วยแก้เบื่อหรืออะไรร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มถ้าคุณนำไปใช้ผิดๆนะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าทั้งผู้หญิงผู้ชายนะถ้าดูเป็นประจำเนี่ยมันจะเกิดการเสพติดเหมือนที่ผมเคยสอนไปนานแล้วในคลิปคลิปหนึ่งว่าการติดหนังโป๊เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีเลยเพราะว่ามันต้องดูตลอดเวลาทุกครั้งที่มีอารมณ์ทางเพศทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ทุกครั้งที่ ว่างนะฮะผู้ชายบางคนเป็นอย่างนี้นะว่างไม่ได้ต้องเปิดดูว่างไม่ได้ต้องเปิดดูแล้วมันทำให้ให้เสียการควบคุมตัวเองไปหลายๆอย่างนะฮะอย่างเช่นอย่างที่ผมบอกเกิดพฤติกรรมเลียนแบบในทางที่ไม่ดีนะฮะเกิดการควบคุมอารมณ์ไม่ได้บางครั้งเกิดความหื่นตลอดเวลาสะสมทั้งวันเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งดีนะฮะพยายามถ้าถ้าไม่ดูได้จะดีที่สุดนะฮะอย่างที่ผมบอกนานๆนำมาใช้ทีแต่ไม่ใช่ใช้ตลอดเวลาใช้ทุกครั้งไม่ดีนะครับอีกอย่างหนึ่งนะผมจะบอกให้ว่าผู้ชายที่ติดหนังโป๊นะครับดูหนังโป๊เป็นประจำทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์หรือดูหนังโป๊เป็นประจำทุกครั้งที่ช่วยตัวเองเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาเสร็จเร็วด้วยนะฮะโดยเฉพาะคนที่ติดหนังโป๊แล้วดูทุกครั้งที่ช่วยตัวเองอ่ะมันจะเกิดพฤติกรรมที่แบบเหมือนเร่งทำให้เสร็จแล้วเวลาไปมีเพศสัมพันธ์จริงๆเนี่ยคุณก็จะกลายเป็นคนที่เร่งทำให้เสร็จเพราะว่ามันเกิดความเคยชินนะครับทางที่ดีที่สุดอะถ้าช่วยตัวเองหรืออะไรเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดดูทุกครั้งหรือมีเพศสัมพันธ์กับแฟนกับคนรักไม่จำเป็นให้เปิดดูทุกครั้งอันนี้ผู้ชายจะเป็นมากกว่าผู้หญิงนะไอ้เรื่องนิสัยที่แบบดูแล้วเร่งให้เสร็จแล้วทำให้เกิด พฤติกรรมผิดปกติคืออาการหลั่งเร็วหรือเสร็จเร็วนะครับไม่ควรทำนะครับสุดท้ายแล้วนะครับถ้าสาวๆถามผมว่ามันดีหรือไม่ดีต่อชีวิตคู่ ถ้าให้ผมแนะนำนะผมว่าถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆถึงขนาดแบบโอ้โหเบื่อหน่ายกันมากจริงๆอ่ะอย่าดูจะดีที่สุดนะครับสนใจกันและกันดีกว่าหากิจกิจกรรมท่าทางเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนสถานที่สร้างบรรยากาศในห้องสร้างบรรยากาศ อะไรที่แปลกใหม่ที่เราไม่เคยทำนะฮะคอสเพลย์เสื้อผ้าหรือจุดเทียนปิดไฟหรือเปลี่ยนมุมใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าใครคิดไม่ออกจริงนะครับไอ้เรื่องเหล่านี้ผมมีสอนไว้อย่างละเอียดเลยเทคนิคการแก้เบื่อหรือการสร้างลีลารักให้มันมีความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ทำให้มีความสุขทั้งคู่เนี่ยเป็นการบำบัดเป็นการ therapy อย่างหนึ่งเนี่ยผมจะสอนไว้ในคอร์สที่ชื่อว่าฟิน Therapy นะฮะเป็นคอร์สออนไลน์ที่ผมรังสรรค์ขึ้นมาจากประสบการณ์ชีวิตของผมเลยที่ ไว้แก้ปัญหาคู่รักที่อยู่กันมานานๆ เริ่มเบื่อหน่าย เริ่มไม่ค่อยมีอารมณ์ทางเพศต่อกันแล้วนะครับ มาดูคอร์สเนี่ยจะมี สิบ บทเรียนที่ช่วยสาวๆ และผู้ชายเนี่ยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้นะฮะ อย่าไปพึ่งพาหนัง X เลยถ้ามันไม่จำเป็นไอ้หนังพวกเนี้ยให้มันเป็นกิจกรรมที่นานๆค่อยดูทีเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าดูทุกวันดูทุกวันเดี๋ยวคุณติดไปแล้วต่อไปมันมีปัญหาชีวิตคู่ หรือถ้าผู้ชายติดไปมีจะมีปัญหาในเรื่องเสร็จเร็วเรื่องอะไรขึ้นมาได้นะครับอ่ะสุดท้ายใครมีปัญหาอยากสอบถามผมปรึกษาผมเกี่ยวกับเรื่องบนเตียงนะฮะสามารถทักมาได้เลยที่ ไลน์ แอดนี้นะครับ แอท เทรนเนอร์วิค นี้นะครับหรือถ้าใครดูอยู่ใน Facebook นะครับ ไลน์ ลิงก์ของผมจะอยู่ด้านบนนะฮะใน YouTube ลิงก์ ไลน์ ผมจะอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็รายการของผมจะมาทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ Secret Room ใน Club Gig นะครับใครติดตามอยู่ใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe ให้ Club Gig ด้วยนะครับเวลารายการของผมมามันจะได้มีกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็คู่รักทุกคนนะครับโดยเฉพาะสาวๆเนี่ยจะได้ข้อคิดนำไปปรับใช้กับชีวิตรักให้มีความสุขนะครับแล้วเจอกันนะครับ
เวลามีบทรักคุณสัมผัสถึงคำว่าจุดสุดยอดหรือเปล่าครับคำว่าฟินเป็นยังไงเสร็จเป็นยังไงถ้าสาวๆคนไหนไม่เคยสัมผัสถึงความรู้สึกนี้ฟินเทอราปีมีคำตอบให้คุณนะครับ คอร์สใหม่ของผมคอร์สนี้รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้สาวๆและคนรักของคุณ ได้นำพาบทรักของทั้งสองคนให้เสร็จจนถึงขั้นสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนวดน้องเคในท่าต่างๆผมคัดสรรท่าทางในการนวดมากถึง ยี่สิบ ท่านะฮะรวมไปถึงเทคนิคในการใช้ปากทำ oral sex ให้ผู้ชายนะครับทำยังไงให้เขาถึงจุดสุดยอดคาปากของคุณนะครับในฟินเทอราปีจะมีกลเม็ดเด็ดพรายต่างๆสาวๆคนไหนที่เสร็จยากเวลามีกิจกรรมรักเนี่ยจะนำพาตนเองไปถึงจุดสุดยอดได้ยังไงนะฮะผมรังสรรค์บทเรียนขึ้นมาให้สาวๆรู้จักสัมผัสเล่นกับตัวเองนะครับทั้งจากการใช้มือการใช้อุปกรณ์ของเล่นต่างๆผมจะสาธิตให้สาวๆดูแบบละเอียดชัดเจนทำให้ดูกันเลยทีเดียวนะครับหรือแม้แต่ท่ารักนอกระบบนะฮะท่ารัก outdoor ในรถทำยังไงในห้องน้ำทำยังไงผมเอามาฝากกันในท่าต่างๆให้คุณได้นำมาบำบัดความรักของคุณให้มันสดใสซาบซ่านขึ้นกว่าเดิมนะครับปัญหาของคนรักที่เคยนอกใจแล้วกลับมามีเซ็กกันใหม่ไม่ได้นะฮะจะแก้ไขยังไงให้คุณสองคนเนี่ยคืนดีกันแล้วและสามารถไปมีเซ็กกันได้เหมือนเดิมรวมไปถึงคู่รักที่ passion กำลังจะหมดนะฮะมีวิธีการปรุงแต่งให้ passion มันคึกคักสดใสขึ้นมาใหม่ได้ยังไงนะฮะผมจะอธิบายในทุกบทเรียนทั้งสิบบทเรียนเนี่ยอย่างละเอียดเป็นแบบฝึกหัดให้คุณทำไปพร้อมๆกับสิ่งที่ผมอธิบายและสอนคุณนะครับถ้าสาวๆคนไหนไม่เคยสัมผัสคำว่าถึงจุดสุดยอด ฟินเทอราปี จะบำบัดให้คุณเสร็จถึงขั้นสุดครับแล้วเจอกันครับ